สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสาม เดือน เก้า สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KBANK BDMS ADVANC CPALL Delta PTT SCB BH BBL แล้วก็ KTB ตามลำดับนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะเซตเมื่อวานก็พลิกกลับขึ้นมาบวกจากวันก่อนหน้าที่ลบไปรุนแรงมากนะอ่ะแล้วทำให้แท่งราคานี่เปลี่ยนสีเลยนะ แท่งราคาเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวใน Time Frame Day เลยนะครับ เมื่อเรามาดูลึกๆเข้าไปเนี่ยใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาอยู่ในกรอบนะ ปิดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ไปได้นะปิดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ไปได้อ่ะก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดีแล้วได้มีการสร้างโลใหม่อ่ามีการสร้างแนวรับขึ้นมาใหม่ ปรากฏว่าเป็นตรงนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด เราลบทิ้งไปนะครับ เราก็จะมองว่าเฮ้ยเขายังเคลื่อนที่ไซด์เวย์ในกรอบใหญ่แบบนี้เนี่ยชนตรงนี้โป้งตรงนี้มีการชนตรงนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังอยู่ในกรอบเห็นไหมถ้าเราไฮไลท์เข้าไปเขาก็ยังเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนะยังเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแต่คราวนี้เนี่ยคราวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยของจริง ตัวนี้ที่ของจริงถ้ามันหลุดตรงนี้นะอ่ะถ้าเป็นเลขกลมๆนะเป็นเลขกลมๆเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยไม่ต่อหนึ่งพันสี่ร้อยเนี่ยถึงหนึ่งพันสี่ร้อยหกเนี่ยถ้าถ้ามันหลุดนะย่อจริงแล้วล่ะคราวนี้ย่อจริงย่อลึกนะเพราะว่าหนึ่งคือมันทำโลใหม่เห็นไหมสองคือณปัจจุบันนี้เมื่อวานนะมันเด้งขึ้นไปสูงสุดเนี่ยมันก็ยังไม่ทำลายไฮตรงนี้เห็นไหมมันสร้างโลแล้วก็สร้างไฮใหม่ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยไฮไฮเดิมอยู่ตรงนี้นะไฮเดิมอยู่ตรงนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงตรงนี้โลอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้ว ตัวจุดสูงสุดของเมื่อวานเนี่ย เขาขึ้นไปทำอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด คือยังไม่ถึงตรงนี้นะ ยังไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือต้องลุ้นนะ ต้องลุ้นนะ ว่า หนึ่ง ลักษณะนะ เซตนะ หนึ่งต้อง มี new high new high คือมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า สามสิบเก้า อ่า ตรงนี้ สองคือต้องไม่ทำ new low นะ คือไม่ทำ new low นะ ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หก อ่ะ ต้องไม่ทำตรงนี้ นะ มันถึงจะ ขึ้นไปต่อได้เนี่ย ไม่ ไม่ทำวันเนี้ย ต้องขึ้นไปทดสอบแบบเนี้ย แล้วมันอาจจะมียอดแล้วมันไม่ทำ new low อ่ะ อ่ะ แบบเนี้ย อันนี้คือ step ที่หนึ่ง step ที่สองคือไม่ทำ ไม่ทำ low ต่ำกว่าไอ้ตรงเนี้ย มันถึงจะไปต่อ อ่ะ มันถึงจะไปต่อนะ แล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ตรงเนี้ย อันเนี้ยแนวต้านสำคัญ นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่คือเซต นะครับ ถ้าเราอ่านแท่งราคาแบบละเอียดคือประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ ซื้อหุ้นได้ไหม ซื้อได้ ยังซื้อได้ เพราะว่าเซ็ตยังไม่เป็นขาลง ถูกป่ะ เซ็ตยังไม่เป็นขาลงใน time frame หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ เซ็ตยังไม่ได้ย่อ นะ เซ็ตยังไม่ได้ย่อ ใน time frame day นะครับ ภาพนี้ก็ยังยังใช้ได้อยู่นะ ที่มีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ย่อลงมา นะ โอเค คราวนี้เมื่อเรารู้ว่าเซ็ตยังสามารถ มีโอกาสไปได้ หุ้นเราก็สามารถถือได้เช่นกัน เรามาดูหุ้นรายตัวกันเป็นไงบ้าง อ่ะ KBank เห็นไหม KBank ยังไม่มีสีแดงนะ ยังไม่มีสีแดงก็ขึ้นไปได้ ทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ทดสอบสองครั้งแล้วนะ ทดสอบสองครั้งแล้วนะ ถ้าวันนี้ ทดสอบยังไม่ผ่านอีกก็พิจารณา เลื่อน stop loss ขึ้นไป อ่ะ ที่โลตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า สำหรับตัว KBank จะซื้อตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ ต่อเยอะไป เขามีทุนแถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถัดมา BDMS อ่า BDMS ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น เคลื่อนที่อยู่ในกรอบตรงนี้ละ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ ถึง สามสิบ บาท ใครที่มีหุ้นแล้วยังไม่ได้ขายนะ มีหุ้นแล้วยังไม่ได้ขายคุณก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนใครที่ขายไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่เป็นไร ก็หาตัวใหม่นะครับ ถัดมาตัว Advance อ่า Advance เนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็ไม่ได้หลุดนะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แบบนี้ก็ยังถือได้ ก็ยังถือได้นะ แต่วาง stop loss ไว้ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ถ้าหลุดตรงนี้ก็มีโอกาสย่อนะครับ มีโอกาสย่อ เพราะโลมันทำโลตรงนี้ไว้ละนะ พยายามทดสอบสองวันไม่ผ่าน ถูกไหม แล้วเด้งขึ้นไป ถ้าวันนี้มาพรวดหลุดเนี่ยก็หลุดจริงนะครับ หลุดจริงนะ ส่วนถ้ามันไม่หลุดแนวต้านอยู่ที่ตรงไหน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ ถัดมา CPALL CPALL ก็เริ่มลังเลนะ เห็นไหม จากแท่งราคาเนี่ย เคลื่อนที่นิดหน่อยเอง ทำไฮทำโลแบบห่างกันแค่ ห้าสิบ ตังค์อะนะ ต่ำสุด หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ อ่ะ บาทหนึ่งนะ บาทหนึ่ง เคลื่อนที่อยู่ตรงเนี้ย สี่ช่องนะ ก็แสดงถึงความลังเลนะ แสดงถึงความลังเล คนขายก็อัดอัดอัดใส่ คนซื้อก็ซื้อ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  ทำให้ราคาไม่ไปไหนนะ ราคาไม่ไปไหนนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามนะ ใดๆก็ตาม หลุด หกสิบสาม ขายออกก่อนนะ ถัดมาเดลต้า อ่า เดลต้า ขึ้นมา ขึ้นมาเป็นพระเอก เนื่องจากว่าขายเยอะถูกไหม ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย มีแรงขายเยอะสำหรับตัวเดลต้า แล้วทำให้สร้างแนวรับใหม่ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ แบบนี้นะ แต่ถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้นะ เพราะอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ อีกประมาณ สี่บาทห้าสิบตังค์ แต่ถามว่าถ้าจะเอาก็เทรดได้แหละ ถ้าจะเอานะ สี่บาทห้าสิบตังค์ คือตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ก็ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณต้องวาง stop loss ไว้ที่โลตรงนี้เห็นไหม เนี่ย อีตัวสีแดงๆตรงนี้ เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็เทรดได้นะครับ ถ้าเอาก็เทรดได้ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะ แต่ผมมองว่าเข้าตอนนี้ไม่ไม่ค่อยคุ้ม มารอที่ เก้าสิบ บาท เก้าสิบสาม บาทดีกว่านะครับ ถัดมา พี ที ที อ่ะเป็นสีแดงแบบนี้เราก็เลิกเทรดนะเลิกเทรดนะครับอืม ขายออกก่อน นะ หรือว่า ถ้าจะ แหมไม่อยากขายเลยอะ รอ confirm อีกได้ไหมอ่ะถ้าหลุดนะ หลุดสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าก็ขายอ่ะ นะครับถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บมาเนี่ยแสดงว่าเนี่ยถ้าสมมติว่ามันหลุดมาที่สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย มันจะโผล่มาตรงนี้เห็นไหมแท่งราคาเนี่ยมันจะโผล่มาตรงนี้ แท่งสีแดง มันก็จะปื๊ดโผล่มาแบบนี้ เส้น อี เอ็ม เอ ก็อยู่ตรงนี้หลุดไหมล่ะก็หลุดแล้วตรงนี้ก็หลุดแล้ว ถูกไหมถ้าหลุดก็เปลี่ยนแนวโน้มนั่นเอง นะ ก็อย่าไปถือมันนะ ถัดมาตัว SCB ก็ถือต่อไปนะ SCB ถือต่อไป เลื่อน stop loss ขึ้นไปอีกช่องนึงอ่าวาง stop loss ไว้ที่หนึ่งร้อยสิบบาทห้าสิบสตางค์นะแนวต้านหนึ่งร้อยสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ถัดมา ตัวบำรุงราษฎร์ บำรุงราษฎร์โอ้โห บำรุงราษฎร์นี่คือ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเปลี่ยนนะ เมื่อวาน เปลี่ยนเลยสีฮะสีของแท่งราคานี่เปลี่ยนเลยหมายถึงว่าเฮ้ยฉันยัง ยังอยากขึ้นอยู่อะนะยังอยากขึ้นอยู่ก็ stop loss สองร้อยหกสิบห้านะสำหรับตัว บำรุงราษฎร์ใครมีทุนสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบห้าก็ นู่นแหละหลุดสองร้อยสี่สิบค่อยขายนะ ใครที่มีทุนแถวๆสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบเนี่ยหลุดสองร้อยหกสิบห้าขายออกก่อนนะ ถัดมา บี บี แอล อ่า บี บี แอล ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะสวยสดงดงามนะสวยสดงดงาม ขอให้ทะลุผ่านให้ได้นะ ถ้าทะลุผ่านได้เนี่ยตรงนี้นะคือบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยถ้าทะลุผ่านได้ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าในลำดับถัดไป ตอนนี้เลื่อน stop loss มาวางไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ถัดมา เค ที บี เค ที บี ก็ถือต่อไปนะ อ่าถือต่อไปวาง stop loss เลื่อนขึ้นไป ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ นะแนวต้าน ยี่สิบบาทแปดสิบ ถ้าผ่านไม่ได้อีกก็ ยี่สิบสอง บาทนะครับโอเคนะ ก็ยังลุ้นกันต่อยังถือกันต่อได้นะสำหรับตัวหุ้นนะครับสำหรับตัวหุ้น ก็ ประมาณนี้นะ วันนี้ก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เฮ้ยอยากจะมา พูดคุยสอบถามเรื่องหุ้น นะ เรื่องแนวรับแนวต้านแผนการเทรดมุมมองว่าเฮ้ยมีทัศนคติยังไงกับไอ้ตัวเนี้ยเออ ถ้าติดอยู่เอาไงอะไรเงี้ยเราก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกนะ กลุ่มเทรดหุ้นแล้วมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ สำหรับขาแรงนะขาแรงนะขาเบสนะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ในกลุ่ม ที เอฟ เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตห้าสิบนะครับทองคำ อี ยู จี ยู เนี่ยเราก็สามารถคุยกันได้ในกลุ่มนี้นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ผมก็จะมีแผนมีมุมมองมีกราฟนะครับ วิธีการอ่านกราฟเอาไว้ reference ให้เพื่อนๆนะ อยู่กันไปยาวๆเป็นปีนะอ่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่อยากอุดหนุนนะอยากให้กำลังใจช่องเรานะครับ โอเคนะวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ